ส่วนในศึกครับผม
เขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่า
แล้วก็ มาสาบานน้ำกันอยู่หน้าศาลเนี่ยพอวังกูดครับ
มาสาบานว่าไงครับ
ว่าสิฮักกันตลอดไปครับเขาได้เงินแล้วเขาก็ลักหนีไปกรุงเทพครับ
บ่มีดอกเป็นบ้าอยู่บ่แต่หนูบ่ได้เอา
แล้วสาเหตุที่สึกออกมาเพราะอะไรครับ
ผู้หญิงตัวครับ
ฮะ
ตึกผู้หญิงตัวครับ
หญิงตั๋วโกหก
ผู้หญิงโกหก
ครับผม
ไปรู้จักผู้หญิงตอนที่เราบวชเป็นพระอยู่ใช่ไหม
ครับผม
รู้จักกันยังไงครับ
ทั้งเฟซทั้งไลน์ครับผม
เขาติดต่อมายังไง
ติดต่อเฟซมาไลน์มาครับผม
เขามาคุยว่ายังไงครับ
มาขอยืมเงินครับ
ยืมเงินเท่าไหร่
เป็นไรครับ
ประมาณ
เกือบ500,000ครับเขาเอาไปใช้หนี้ธ.ก.ส.ครับ
ผู้หญิงคนนี้เรารู้จักกันมานานเนี่ย
ตั้งแต่ผมบวชอยู่วัดบ้านปากซองครับผม ผมก็เลยมาจำพรรษาอยู่วัดบ้านยางตะศาสตร์ครับ
ตอนที่บวชนะเห็นว่ารับแกะสลัก งานศิลป์ด้วยใช่ไหม
ติดไล่ติดหยังในวัดครับผม
มีเงินเก็บประมาณเท่าไหร่
ตอนนั้นผมมีเงินอยู่ประมาณ500,000กว่าครับ
ผู้หญิงก็ยืม
แม่นครับส่วนในศึกครับผม
เขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่า
แล้วก็ มาสาบานน้ำกันอยู่หน้าศาลเนี่ยพอวังกูดครับ
มาสาบานว่าไงครับ
ว่าสิฮักกันตลอดไปครับ เขาได้เงินแล้วเขาก็ลักหนีไปกรุงเทพครับ
แล้วที่คือไปลักรถมอเตอร์ไซค์นี่ไปลักยังไง
ไม้มันตกมาใส่หัวผม
ฮะ
ไม้ ลมมันแห้งไม้มันตกมาใส่
อุบัติเหตุไม้ตกใส่
อ๋อคือไปนอนโรงพยาบาล
ครับ
หลังจากออกโรงบาล
หลังจากออกโรงพยาบาลแล้วไปลักรถเขายังไงครับ
มันจำบ่ได้เลยครับมันปวดหัวแห้ง นึกว่าตะของเป็นของตะของ
อ๋อแล้วลักรถอะคือเอาไปทำอะไรครับ
ไปเห็นรถตะของอยู่บ้านหัวรถตะของอยู่นี่ตัวผมว่า ผมก็เลยว่า
แล้วได้รถเอารถทำไมไม่เอารถไปคืนเขานะครับ
มันจำบ่ได้ว่าเฮียนหลังไหนครับผม
หรือว่า อืม
รถข้างทางเขาเสียบกุญแจไว้นำ
ก็เลยขี่มาเลย
ครับก็เลยขี่ไปเลย
คือนึกว่ารถเจ้าของ
ครับ
ถ้าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาจะมาขอคืนดีด้วย
ผมบ่เอาหรอกครับ
ฮะ
ผมบ่เอาครับ
คิดแล้ว
ครับเข็ดแล้วครับ
กล่าวหาว่าลักเงินลักทองเอาเงินมาจังไดสลึงหนึ่งยังบ่ได้เอามา
ไม่ เออเราเขาว่าหลังจากศึกมาในภาษาบานอยู่เจ้าพ่อวังกูดว่าจะรักกันตลอดไปมีบ่
บ่มีดอกเป็นบ้าอยู่บ่บ่แม่นคนบ้าบ่แล้วเราเป็นบ้าบ่
<laughs> สรุปแล้วสรุปนะเอาง่ายๆเงิน
จ้า
500,000นี่ก็บ่ได้เอาไป
สลึงหนึ่งก็บ่ได้เอามาเพิ่นสิมีเงิน500,000มาแต่ไส โอ้ยจะบอกให้หัวหล่อเลย อย่าลงไปอันเฮ็ดประกันเอาประกันเขาเจ้าก็ว่าของสิล่ะเพิ่นไปมาวันใดมันก็ว่า ลักเงินเพิ่นไป300,000ไปบ่อนใดไปหาเมียเสี่ยวหนูอยู่บ้านเสี่ยวเพิ่นก็ว่าลักเงินเพิ่นไปกู้เงินเพิ่นไป300,000 ตอนนี้หนูก็เลยว่าขอบคุณเนาะมนุษย์เป็นหยังคือเป็นจังซี่หนูก็ขอบคุณมาได้ก็ขอบคุณว่ามีศูนย์ดอกขอบคุณอย่างเดียวเพราะว่าเขาบ่ได้เอามาเพราะสลึงสิไปเอามาแต่ไสแล้วบ่มีบ่มีสิไปเอาใส่
เออ เอา เขาว่าเจ้าน่ะหนีเข้าไปทั้งๆที่สาบานก็เลยได้หนีบ่ไปกรุงเทพได้หนีบ่
โอ้ รู้ดอกหนูบ่ได้เอาเงินมาใส่เพราะสลึงมันเป็นทีหนูนี่ล่ะมันกับมันหนูนี่ล่ะแต่หนูบ่ได้เอา
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ